ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ ศูนย์วิทยุหน่วยกู้ภัยสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยารับแจ้งเหตุมีบุคคลพลัดตกจากที่สูงได้รับบาดเจ็บ หลังรับแจ้งรีบนำกำลังเจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยไปตรวจสอบทันที พบเด็กหญิงวัย 12 ปีพลัดตกจากชั้น 2 สูงประมาณ 3 เมตรได้รับบาดเจ็บที่ต้นคอ แขนซ้ายหักและขาถลอก เจ้าหน้าที่กู้ภัยปฐมพยาบาลเบื้องต้น ก่อนเคลื่อนย้ายส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน ตรวจสอบพบหลังคามีร่องรอยแตกได้รับความเสียหายสอบถามผู้บาดเจ็บทราบว่าจังหวะที่เอื้อมไปหยิบรองเท้าที่ตากไว้บนกันศาสตร์แต่เกิดพลาดลื่นจนตกทะลุลงมากระแทกพื้นโชคดีที่มีคนเห็นและแจ้งเจ้าหน้าที่มาช่วยเหลือได้ทัน ผู้สื่อข่าวได้รับการเปิดเผยจากผู้เสียหายว่าถูกคนโรคจิตแอบย่องมาลักกางเกงชั้นในชุดชั้นในไปดมพร้อมนำกล้องวงจรปิดมาแสดงให้เห็นเป็นเบาะแสเป็นอุทาหรณ์รวมถึงเตือนภัยให้ชาวบ้านมีความระมัดระวังหลังเกิดเหตุก็ไปแจ้งความไว้กับพนักงานสอบสวนสภ.บางละมุงแล้ว โดยผู้เสียหายเล่าว่าสังเกตเห็นผู้ชายเดินป้วนเปี้ยนอยู่ด้านหน้าอพาร์ตเมนต์ก่อนจะเดินมาที่หน้าห้องพี่สาวหยิบเอาชุดชั้นในกางเกงในไปสูดดมตนจึงตะโกนถามว่าทำอะไรก่อนที่ผู้ก่อเหตุตกใจแล้วโยนชุดชั้นในทิ้งพร้อมตะโกนสวนกลับมาว่าคืนให้แล้วนะคนสวยกระทั่งมีคนเดินออกมาคนร้ายโรคจิตวิ่งหลบหนีไปอย่างรวดเร็วยอมรับว่ารู้สึกไม่ปลอดภัยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะโรคจิตรายนี้ไม่มีความเกรงกลัวหันมาตอบตนเองอย่างหน้าตาเฉย เกิดเหตุเพลิงไหม้รถยนต์นั่งส่วนบุคคลชนิดแวนยี่ห้อ BMW รุ่น X5 สีดำกรุงเทพมหานครโดยเพลิงได้ลุกไหม้ห้องเครื่องลุกลามไปห้องผู้โดยสารเจ้าหน้าที่บรรเทาสาธารณภัยจากสถานีดับเพลิงและกู้ภัยบางนาต้องใช้รถดับเพลิงและก็น้ำทำการดับเพลิงกว่า 10 นาทีเพลิงจึงสงบเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจคาดการณ์ไว้ว่าสาเหตุอาจจะเกิดมาจากท่อน้ำมันเชื้อเพลิงรั่วไหลโดยในที่เกิดเหตุไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต ตำรวจสภ.เมืองมุกดาหารควบคุมตัวผู้ต้องหาฆ่าคนตายสาเหตุทะเลาะกันโดยใช้เท้ากระทืบทั้งเหยียบชกต่อยทุบตีจนถึงแก่ความตายแล้วนำศพไปทิ้งแม่น้ำโขงโดยนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพกรณีนายกิติพงศ์ผู้ต้องหาฆ่านายกิติศักดิ์ซึ่งเป็นลูกน้องคาวงเล่าโดยผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่าทำร้ายร่างกายโดยใช้เท้ากระทืบเหยียบชกต่อยทุบตีจนถึงแก่ความตายและกลัวความผิดได้นำศพไปทิ้งในแม่น้ำโขงเจ้าหน้าที่ได้ควบคุมตัวผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพและไปฝากขังที่ศาลจังหวัดมุกดาหารเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป จังหวัดสมุทรปราการแถลงข่าวจัดงานประเพณีรับบัวประจำปี 2567 ซึ่งเป็นประเพณีหนึ่งเดียวในโลก แห่งเดียวในประเทศไทย โดยปีนี้จัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 13-16 ตุลาคม ณ ที่ว่าการอำเภอบางพลี วัดบางพลีใหญ่ในพระอารามหลวง และบริเวณคลองสำโรงอำเภอบางพลี ในส่วนของวัดบางพลีใหญ่ในพระอารามหลวงจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 10-18 ตุลาคม ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการสืบสานประเพณีท้องถิ่นของอำเภอบางพลีให้คงอยู่ตลอดไป เพื่อเป็นการส่งเสริมและสนับสนุนการท่องเที่ยวของจังหวัดสมุทรปราการ โดยภายในงานจะมีกิจกรรมมากมาย อาทิ การแสดงวิถีชีวิตของชาวบางพลีในอดีต การละเล่นพื้นบ้าน การประกวดขบวนเรือ การแห่หลวงพ่อโตทางน้ำ การแข่งขันเรือมาด การประกวดหนุ่มสาวรับบัว การตักบาตรพระทางเรือ และการจำหน่ายสินค้า1ตำบล1ผลิตภัณฑ์ของดีอำเภอบางพลี
สนับสนุนข่าวโดยน้ำจิ้มผีบอก น้ำจิ้มอเนกประสงค์ น้ำจิ้มที่ลูกค้าติดใจ
ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ